พนักงานและคณะกรรมการชุมชนค่ะ เข้าร่วมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการติดต่อราชการด้วยระบบดิจิทัล และการใช้งานระบบศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จบางพระอุ่นใจ ที่ห้องประชุมชั้น 5 เทศบาลตำบลบางพระ นายจงรักสุขประเสริฐ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางพระ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมระบบดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประจำปีงบประมาณ 2567 ในหัวข้อการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องติดต่อราชการด้วยระบบดิจิทัล และการใช้งานระบบศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ บางพระอุ่นใจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้ทราบถึงแนวทางการใช้งานของระบบศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ และต้องการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาติดต่อราชการ ให้สามารถรับบริการจากหน่วยงานราชการได้ ซึ่งจะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในการติดต่อราชการกับทางภาครัฐ เป็นการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของประชาชน และยังเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของภาครัฐ ซึ่งมีการบรรยายในเรื่องของพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 การบริการดิจิทัล ภาครัฐ แนวทางและวิธีการใช้งานของระบบ ศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ โดยมีนายสุดเขตเชยกลิ่นเทศ ผู้เชี่ยวชาญ ฝ่ายที่ปรึกษาและบริหารโครงการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน และดร.เพ่งบัวหอม ปลัดเทศบาลตำบลบางเสร่เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้